Click on Zombie Apocalypse.
ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้กับช่อง PYB Finland Channel เย้
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมอยู่กับพ่อน้องนาริตะนะครับผมคนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือ LD มากขึ้นนะครับผมเย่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 บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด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 จำบึดจำบึดเฮ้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 
เอาเดาลงไป อย่าเศร้าห้ามเศร้า
เฮ้เฮ้เฮ้
เดาลงไป
เฮ้ เฮ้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 
เดา เร็ว
ปวดหลังแหม
เร็วๆกว่านั้น
บอ
เดาทีที
เธอมักไหมเธอชอบใช่ปะล่ะ
โอ้
วันนี้อยู่บ้านนะครับผมคุณแม่ ก็ แกะของ
อันนี้ของพี่โบนะเอามาให้ตั้งแต่มือเปิดวง
แฟนครับบอก แฟนคลับเอามาให้นะครับผม พี่น้องให้ใครบอก
เอาเธอเอาน้ำมันตัดให้แน่
กันไกล
เอากรรไกรตัดเล็บก็ได้ เห็นไหมอันนี้ของฝากจากพี่โบนะคะเพิ่นเอามาให้มือเปิดวง
โอ้
อาตัดให้หน่อย
พี่โบใส่พี่โบนี่นะจ๊ะ
จ้า พี่โบลีลันดานั่นแหละจ้า
นี่ ริบบินริบบิน
จะเอาไปซักไม่หยังเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ซักแล้วเหลือ
ตอนนี้ของที่ซักแล้วอยู่ไหนอยู่ในนี้หรือเปล่า
อยู่ในตะกร้าห้องเลย
โอ้หรอ
เตรียมหิ้วไปโรงพยาบาล
เตรียมหิ้วนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้คลอดตอนนี้หรอกแต่ว่าก็ไวๆนี้น่าจะไม่เกินวันที่10น่าจะว่าเกิดวันที่10อู้น่ารักจัง
เธออย่ามาจับของลูกฉัน
โอ้จับแม่กับอะไรเนาะ
ก็ได้ อ่ะให้แกะ ทีละอัน
ยังนี่
จาก
ยังนี่เธอ
เอาออก
คือแต่สร้างแท้ มันไม่ได้ออกมันอยู่นี่เลย
เอาออกเป็นบ้าสิ
ที่
นี่
ส่งในนาฬิตาบอนี่ น่ารักจุง แฟนคลับเอามาให้นะน่ารักมากดู แบบยืดเลย ฉันใส่ในบัตเทอร์ใช่ป่ะได้อยู่ดิ
โอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะแกะดู
ผ้า แค่แกแม่ดิ ผ้าเช็ดหน้าไหม นี่ผ้าเช็ดหน้า
ตาแข็ง
สีชมพูอองตองอองตอง
ดูกับฉันกับสิตัวน้อยๆเสีย อันนี้คืออะไร
งองแงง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 
นี่
เสื้อบน เสื้อเด็กหน่อย เสื้อเด็กหน่อย มีใช้ป่ะเนี่ยไม่ได้เด็กหน่อยใช้ได้ โอ้ยไม่มากรอบรูปเนาะ
เอาไว้ใส่รูปน้อง
อุ้ยโซ่แถวจอดเลยบันทึกดูหน่อย ไว้โซ่ไปแล้ว
อันนี้หมวก อันนี้หมวกน้องมันเป็นชุดของมันนี่
สุดแบบว่าวันเลย
นี่ นะอันนี้ก็ นี่ นี่เห็นบ่
น่ารักขี้ขวโน่นนี่
เสื้อหมวก รองเท้า นี่ถุงดาวถุงมือ
ถุงมือก็นานา
เออถุงมือ
ถุงมือต้องดูด้วยนะเวลาแบบว่ามันมีได้เงินข้างในไหม
เข้าไปข้างในเข้าไปดูข้างใน นี่กอดกัน สิไม่อยากจูบอย่างล่ะ
จูบแฟนตอนนั้นแฟนก็อยากคอยเลยให้กำลังใจแฟน
จะไปขอน้ำอยู่บ่จะของขอน้ำอยู่บ่
ไปเบิ้งเทื่องะอิชิบุสะอิบุจุมิจิ
สิไปเบิ่งไง
ให้กำลังใจแฟนแฟนจะคลอดแล้ว
ไปขอแทนบ่ล่ะ
อะไรนะ
ไปเบงแทนบ่
เบงออกอยู่ก่อนขี่
ไปเบงจอยเมียขี่ออกจอยบ่
หนู ขี่ใช้บริเหม็นบริหอมใช้บ้านเมืองเขาเด้อโรงพยาบาลเน่าบนโรงพยาบาลอะไรได้ให้ขี่แตก
อันนี้คือผ้า
ค่าอะไร
อันนี้ผ้าเช็ดอะไรเนี่ย ผ้าเช็ดขี้มูกบอ
เซ็ตขี้มูกขี้ดัง
มันเป็นอะไรอันนี้จะเป็นผ้าอเนกประสงค์ผ้าพิลิกจกล็อก อะไรอีก
อย่างนั้น
อ๋ออันนี้เป็นผ้ากันเปื้อน พี่ตาหากแท้
อีหลีตาฮะอีหลีนาลาอีหลี
ฉัน
นาลาอีหลี
จุบติล่ะ จุบติล่ะ <laughs>
นาริตะ บอกประมาจุ๊บป๊าป๊าหน่อยเร็ว
จุบแล้วเมื่อคืนก็จุบ
จุ๊บเราเตะ
เมื่อเช้าก็จุบ
พากันเปื่อนต้องจะลองใส่ให้ดู
พี่ตาหากแท้ ก็เดี๋ยวไปซักก่อน นี่ก็น่ารักเสื้อน่ารัก อันนี้ถุงเท้าปะพ่อ เออนี่ถุงเท้านี่ <laughs> พี่ตาหากแท้
ถุงเท้ามินิ ตาฮะอีหลี
ของแน่นอนมิเตอร์เนี่ยเป็นตาหัก
แม่น่ารักขนาดนี้ลูกจะน่ารักขนาดไหน
พี่น้องว่าลูกออกมาสินาคือไผ
คือฉัน
หน้ากีกบีคือเธอบ่
ถ่ายคลิปอยู่จ้า
หน้ากีกบีเหมือนเธอเหรอ
แมน
หน้าอย่างนี้
คันฉันบอกระดับฉันนี่โอ้ยคันดูคือฉันนี่แบบ แง่มากนี่เป็นดาราเลย
เหรอ เฮ้ย เตะเขาโกเจ้าของอีกแล้ว พี่น้อง <laughs> แต่ตรงเมืองได้ว่าเหมือนพ่อกี่เปอร์เซ็นต์เหมือนแม่กี่เปอร์เซ็นต์
3% เธอคือเธอ3%
คือฉันน่ะมันดีแล้วคือฉันน่ะนะมันดีแล้ว
สิมาดีมองไหนล่ะ
ดีตรงที่เป็นคนน่ารักเป็นคนดี
โอ้ เป็นคนดีวะดิ
เป็นคนดีมีศีลธรรมในหัวใจ
อันนี้เขาจะใส่ไว้อีกอย่างบ้าง
ไหน
เอาไปห่วย
อันนี้คือพี่น้องอาจจะเห็นว่าห้องนี้ห้องเพราะว่าอันนี้ห้องนี้แอร์ตายเพราะว่าไฟบ่พอรอไฟไฟก็ต้องรอต่อไปยังไม่ได้เลยนะคะกะ แอร์ก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เลยไปนอนห้องคุณแม่ช่วงนี้นอนห้องคุณแม่นะคะห้องนี้กะ บ่ได้นอนเก็บของเก็บหยังไว้นะคะอันนี้ก็เตรียมไว้รอน้องนะคะ
ที่พวกเขาทันทีลูกฉัน
เตรียมไว้รอน้อง
รอน้องที่สายฝนเคยฟังไหมเพลงนี้นะ
เคย
ฮะ
เคย
ไทยลอง
บ่รู้
ฮะ
บ่รู้ เป็นตัวตัวหน่อยนี่ น้องนาริตาเป็นตัวตัวหน่อยคุณหมอบอกว่าน้องตัวไม่ใหญ่หรอกน่าจะคลอดง่ายอยู่
เชื่อ
เพราะว่า น้ำหนักกับ2 โลต้นๆนะคะน้องน้ำหนักไม่เยอะก็บ่รู้นะก็กินหลายอยู่เด้ ก็เป็นต้นกินหลายอยู่
เพิ่งจะกินอะไรล่ะเพิ่งจะกินเคล็ดลับอันเคล็ดลับเขาให้กินเอียงก็ขนมปังใส่นมเอียงก็โฟโมเต
ยังก็กินนมพวกมนนมตาหมีก็กินทุกนมเลย ก็พยายามที่จะบำรุงน้อง
ถ้ากินนมข้นมาหลังมันสิออกมันจะสิสมบูรณ์
นมคนเนี่ย
นมข้นสูตรพิเศษ
อยู่ใส่
อยู่นี่ล่ะฉันเฮ็ดได้อยู่ฉันผสมน้ำตาลเฮ็ดได้อยู่
เหรอโบ
จากฝีมือพยาบาลฟินแลนด์
ฉันบ่ไว้ใจฝีมือเธอ
นมข้นพิเศษกินแล้วก็สิร่างกายสมบูรณ์มีความแข็งแรง
เธอต้องกินให้ฉันเบิ่งก่อนที่เธอสิรู้ว่ามันปลอดภัย
ว้ายฉันกินในเบื้องอะไรตัวภาษาของฉันเนาะ
อหย่างของเธอ
นมของฉันอ่ะฉันเห็นออกมาจากมือฉันแซ่บแน่นอน ถ้าสิมาคิดอีหยังไปทางอื่นบ่ได้นอกจากนมน้ำตาลกับคาราเมล
เหรอ ก็ไม่รู้เธอต้องกินก่อน
ฮะ
เธอก็ต้องกินก่อนบ่ มันไปเฮ็ดงานมา2 มื้อพี่น้องพี่บ้าน PYB Finland ไปทำงานมา2 วันไปหาเงินมาจ่ายค่าคลอดให้น้องนาริตะนะคะ
เอาดิ ส่งมาหาเข้าบ้านแจกค่าคลอดด้วยนะประสานกระจายให้เก่ากระจายให้เก่าอันตัวบอกกระจายให้เก่าอันตัวค่าคลอดได้ซื้อ
เอาก็ต้องจ่ายบ่ ก็ต้องจ่ายทุกอย่างบ่
บ่ต้องบอกกระจายให้เก่าละเธอเอ้ยภาษาเงิน ขันมี
ขอแน่
เหนียว
ขอเลยนะแค่300,000ตอนนี้ ขอเลย
ขอเพชรอย่าง300,000
ไม่ได้ใจเนี่ยแหละ
หนู ยังไม่อยากขอนั่นขอนี่ยังไงกับขอยังไงกับนั่นนี่นู่นนี่นั่น
ลูกคลอดมากก็จะให้ลูกไปขอป๊าป๊าอยากได้อะไรก็จะให้ลูกไปขอป๊าป๊า หนู
<laughs> อย่ามาใส่แผนลายแบบนี้ไม่ค่อยดีแบบนั้นแผนนี้นะ
หนูไปขอนี่ป๊าป๊าให้แม่หน่อยลูก ลูกฉันเสือฟังฉัน ฉันคุยกับลูกฉันทุกวันลูกฉันอยู่ในท้องฉันคุยลูกฉันน่ะ รู้จักความฟังความคุณแม่
เนื้อปลอมไล่
เธอบอกหูหรอกว่าฉันคุยอย่างกับลูกฉันแน่แต่ละมื้อ
ว่า
บ่บัว
ยังไม่ท่ากาเล่ฉันเป็นกัน
ฉันคุยกับลูกฉันทุกวัน
ไหนจุ๊บไม่ตาหน่อยจุ๊บไม่ตาหน่อย
38 สัปดาห์แล้ว วันนี้ครบ38 สัปดาห์พอดีเป๊ะ
ใกล้จะคลอดยังปวดท้องยังเร็วๆปวดเร็วๆเร็วๆปวดแรงไปคลอดเร็วปวดเลย
บัวท่านปว
ปวดนาริตาปวด
ด
ปวดเลยลูกปวดเลยปวดเลยปวดปวดออกมาออกมา
ยังไม่ปวด
เต็มตัวแล้วแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว
นี่น้องปั้นอีกแล้วนี่น้องปั้นแล้วนี่
ฮะ ใส่ทองมันเป็นยังไงมันแข็งๆบ่ ฉันหลับฝันไหมเธอฉันขึ้นฉันหลับฝันเลยอีดีวู
ถ้าจับมือเธอไปใส่ทอง
เออคือยังเห็นฝันนี่แหละมันขึ้นนี่แม่นว่าใช่ไหมไอ้ตาคือสีดินแท้เลยเห็นเป็นหัวศอกเป็นคือได้เป็นศอกเป็นอย่างไร
เออ
คือยังว่าฉันจับนี่แหละมันจะเอ็นอีดีบ่มันขึ้นนี่
เอามือไปจับมันกำลังจะหลับที่นี่
ฉันหลับ ฉันหลับแล้ว
ลูกมันถีบแห้งก็เลยดึงมือพ่อเพิ่นมาใส่อันทอง
วาอยู่
ว่าจักศอกจักตีนจักหยังแบบว่า
เออเมื่อคืนนี่ติงแบบว่าแบบแห้งแบบเอ้ย ฉันไม่เคยฉันฝันดิฉันก็เลยถามเพื่อนเนี่ยเมื่อคืนนี้ยังฉันฝันนี่แหละ
ฝันบาป
ฉันหลับเลยดิตอนนั้นนะ
รู้อยู่ว่าเธอกำลังจะหลับเนี่ยฉันรู้เลยว่าเธอเมื่อยแล้วเธอกำลังจะหลับ แต่ก็เลยจับมือเพิ่นมาใส่ทองมาได้แทนมันคิดว่ามันฝัน
เออ
ว่าเป็นตื่นหาขวา
ติ่งบักแห้งหนึ่งติ่งบักแห้งหนึ่ง
ติงแห้งอีหลี ติงแห้งอีหลีแบบว่า จักศอกจักหยังก็เลยว่าโอ้ออกมาออกมาลูกออกมาคันสิออกมาก็ออกมาคันสิติงแห้งปานนั้น ออกมาติงอยู่ข้างนอกพี่ซั่นดอก
ยืนขึ้นก็ได้
เดี๋ยว ยืนเหี้ย
ยืนขึ้นพี่น้องเบิ้ง
ท้องก็บ่ใหญ่ดอก
สรุปมีทองมาหรือบ่มีถามไง
ลงพุงซื่อ
น้องพุ่งมาซื้อจุดไม่ได้ตาก่อน ออกมาเลยลูก
หลับตาสิจะให้จุบ
<laughs> ฉันมาอยู่เหม็นคือขี่ม้านี่แหละเมื่อกี้นี่ เงียบ โอ้
จุบยังกับจุบโลด
ทองบักแงนะ ฟังเสียงก่อน
ให้ตาตด งั้นเธอลองเป่าหน่อยกันนะ
ตอนนั้นพี่น้องข่อยเฮ็ดจังซี่แหละข่อยเป่าแบบจังซี่แหละแม่พี่น้องมันดิ้นแหมมันดิ้นอีหลีเด้มันนี่ตาดิ้นอีหลี มันต้องใส่เนื้ออีหลีแหมมันดิ้นไปเลย
น้ำลายเธอสิถือกัน
ดิ้นบ่
อืม
มันนอนหรือเปล่าวะ มันบ่ถึงเนื้ออีหลีแหมมันต้องไปถึงเนื้ออีหลีแหม
เอามุดเข้าไปด้วย มันเหม็นปากจะฟองหัว ว่าติงติงเป็นย่าม
บ่ติ่งเลย โอ้ยแต่ว่ายังมันแรงติ่งเด้อใช่สิ แล้วมันตื่นเลยมันสะดุ้งเลยสะเดือดเลย
นี่แข็งอีกแล้วนี่แข็งอีกแล้วนี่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 ไปเบิ่ง นี่แข็งนี่แข็ง
ออกไหมแรงเร็ว
ถ้าออกมือนี้ก็ออกมือเดียวกันกับแม่วันที่8
เตี้ย
คันออกวันที่12ก็ออกมือเดียวกันกับพ่อ
ว่าจะเป็นไปหอนเด้
อืม
เออ อย่ามาเห็ดอย่ามาเห็ด
มุดลงไปมุดลงไป
เตรียมตัวแล้ว นั่งลง นั่งลง คุณแม่เป็นไงบ้างจะคลอดแล้วรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
มันกะ มันหลายอย่างเนาะมันก็เลยแบบว่า อาจจะตื่นเต้น ก็คือจั่งบ่ตื่นเต้น
เออ
คันสิบ่ตื่นเต้นก็บ่แม่น มันก็ตื่นเต้นอยู่แต่ว่าคือใจเราก็คิดถึงแม่นำคิดนำแม่นำมันก็คิดหลายอย่างมันก็เลยว่าใจเรามันเลยไม่ได้จดจ่ออยู่กับสิ่งเดียวสินะถ้าแม่อยู่นี่ถ้าแม่อยู่ดีมีแรงถ้าแม่บ่ได้นอนอยู่โรงพยาบาลเราก็สิตื่นเต้นหลายกว่านี้สินะแต่ว่าอันนี้ก็ห่วงทางนั้นแล้วก็ห่วงอันนั้นห่วงอันนี้มันก็เลยกลายเป็นไม่รู้สิบ่ได้ย้านบ่ได้หยังจั่งซี้นะก็อยากคลอดอยากคลอดอยากให้แม่เห็นหน้าหลานเร็วๆจั่งซี้นะนั่นแหละ
เอาโอเคสองนิ้วก่อนสองนิ้วให้แฟนคลับดูก่อนสองนิ้วสู้ตายนาริตาสู้ตาย
บ่ตายสู้ซื่อๆอืม
โอ้สู้สู้ น่า
สู้ๆ
โอเค เดี๋ยวรอติดตามชมว่าจะปวดอึปวดท้องปวดตด
บางคนก็ว่ามันจะคือจั่งปวดขี้ปวดเยี่ยว
บัติบ้า คันเธอปวดขี่เธอบอกฉันนะเรื่องฉันจะไปนั่งฝังจะรุ่น
ปวดขี้ฉันก็มีแต่ขี้แหม
<laughs> ก็หูอยู่กับว่าขี่กับสิโตออกมาจนติดกับสิ
บ่บางคนก็ว่าถ้าปวดถ่ายน่ะไปถ่ายแล้วมันจะบ่ออกมันจะเป็นคือปวดถ่ายอยู่แต่ว่าไปเบ่งมันบ่ออกแต่ไปเบ่งจั่งใดมันก็ออกเดะล่ะ
<laughs> ก่อนขึ้นขี่เพิ่นกินแข็งซอก่อนหินนี่สวัสดี
เออ
มือสาวเธอได้เขาหน้าวะ
ฉันเห็นร่องรอยของเธออยู่
<laughs> บ่มี
ฉันเห็นอยู่เธอกินดีท็อกฉันเห็นร่องรอยอยู่
บ่มีเรื่องยังมาปอกแล้วกันโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PYB Finland Channel สวัสดีรอติดตามน้องนาริตะด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้จ้าบ๊ายบายจ้าทีมงานเราใส่ทองวันที่9เอ้ยวันที่10มีงานที่ไหนนะ
ร้อยเอ็ด
วันที่10เรามีงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอ
พนมไพร
พนมไพรตำบล
จากตำบลคำให้
จาก คำให้เป็นงานหยัง
อืม บุญกฐิน
บุญกฐินนะครับผมโอเคเจอกันบุญกฐินบ้านคำให้อำเภอ พนมไพร
พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะบ๊ายบาย
จังหวัดร้อยเอ็ดเขตหนองพอก
Zombie Apocalypse.